สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรกันดี นี่ มีสามชั้น มีปลาหมึกกรอบ เนี่ยผ้าขี้ริ้ว ฮอทดอก หมูเตรียมทอดดีกว่า ทอดแล้วก็ซอยแล้วก็ยำครับ สองชิ้น ใส่น้ำเปล่านะครับ เตรียมลวก ปิดฝาก่อน เดือดหรือยัง โอ้โห เดือดแล้ว ลวกเลย ใส่น้ำมันลงไปเลย เดี๋ยวต้องไปหมักหมูกันก่อนนะครับ นี่หมักหมูนี่ แป้งชุบทอดนิดหน่อย แล้วก็เรียบลงไป พอครับ เดี๋ยวเค็ม
Angkat tangannya di atas.
DJ ลัก FR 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 R
ทอดหมูกันเลย โอ้มีน้ำมันก่อน โอ้โห ร้อนมาก เลย เอาละครับเรามาดูหมูกันครับ ได้ที่หรือยัง ว้าว โอ้ นิดนึง นี่ครับแค่นี้พอนะหมูจะได้ฉ่ำๆมีน้ำมีน้ำ
J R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 
นี่ครับ นี่มา มะม่วง มีพริกกระเทียมหอมแดง มาสับมะม่วงครับทำน้ำยำ มีพริกครับ พริก กระเทียม เทียมเยอะหน่อย หอม โขลกครับ แค่นี้ครับพอกรอบ ครับน้ำตาลปี๊บ นิดนึง หวาน น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้า เขย่าก่อนเปิด กับน้ำมะนาว ยังไม่ต้องใส่เยอะครับมะม่วงเราเปรี้ยวอยู่แล้ว น้ำตาลอีกนิดครับ เอาครับแค่นี้ก็แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ครับ นี่ซอยหอมแขก โอ้ยหัวเดียวเยอะแยะแดง ใส่หอมแขก เดี๋ยวไว้กับมะม่วงนะครับ นี่เลย
Hey everybody, this is DJ and Remixer Manado. Please welcome Eco Revolution Remix.
พอครับแค่นี้ นั้นเทน้ำยำใส่ตรงนี้เลย ที่ลวกแล้ว ใส่ลงไป ครับซอยหมูสามชั้นที่เราทอดเสร็จ นุ่มนุ่ม นั้นครับน้ำยำที่เราเตรียมไว้แล้วเทลงไปเลย นี่เสร็จแล้ว ยำมะม่วงสามชั้น <laughs> เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ครัวแลง บรรยากาศยามแลง โอ้ย สวยสวยสวย เดี๋ยวเรามาชิมยำมะม่วงหมูสามชั้นกันเลยครับ มา เน้นๆ ยอด อ้าย เนี่ย อ่ะ เอาละ มา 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 กรอบกรอบ เหมาะ กับหยังก็ได้ กับเหล้า กับเบียร์ กับข้าว คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ